ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MOTTO Creator Channel นะครับ คลิปวิดีโอดูดวงทำนายทายทักนี้จัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงานไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าใครบอกเป็นทีมงานผมเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่ายอย่าโอนไวอย่าใจอ่อนและอย่าโอนเงินให้ใครสำคัญมากเลยนะใครมาขอผลประโยชน์อย่าไปให้เขานะเออโอเคมาเข้าเรื่องการทำนายทายทักกันคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงรายสัปดาห์สัปดาห์นี้ของคุณราศีพฤษภนะครับการแบ่งราศีเราแบ่งตามแนวทางตะวันตกนะครับและผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะเราทำนายกันไปตามแนวทางไพ่ทาโร่สากลนะครับทำใจสบายๆดูเป็นแนวทางดูเพื่อความเพลิดเพลินดูเพื่อความบันเทิงไม่ต้องเชื่อทั้งหมดรับฟังไว้เป็นข้อมูลนะครับประกอบการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตดวงชะตาไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตคำทำนายดีๆบางทีอาจไม่ตรงกับทุกท่านเพราะแต่ละท่านมีวาสนามาไม่เท่ากันแบบนี้ก็เป็นไปได้นะโอเคมาเริ่มกันเลยผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณราศีพฤษภนะครับสัปดาห์นี้คุณราศีพฤษภดวงชะตาจะเป็นอย่างไรคุณได้ไพ่ โอ้โห The Fool ใบแรกมาก็ลันลาเลยคุณพฤษภคุณจะมีความสุขกับตัวเองเป็นอย่างสูงการมีความสุขกับตัวเองหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าคุณสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองไม่ต้องรอใครไม่ต้องรอให้ใครมามอบความสุขให้คุณอยากเที่ยวได้เที่ยวอยากกินได้กินไปไหนคนเดียวได้อะไรแบบนี้คุณจะมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองเป็นพิเศษช่วงนี้นึกอยากทำอะไรทำได้ทันทีโดยไม่ต้องรอกลุ่มก๊วนไม่ต้องรอรวมทีมนะบางทีนัดเพื่อนนัดแล้วนัดอีกทริปล่มแล้วล่มอีกนัดกันไม่ได้แต่พอตัดสินใจเดินทางคนเดียวอ้าวสบายใจเฉยแบบนี้เป็นไปได้นะครับลองดูนะคุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวเองเป็นอย่างมากช่วงเวลานี้เป็นจิตอิสระก็ได้ The Fool เนี่ย จิตอิสระคือการไม่ผูกพันไม่ผูกมัดกับอะไรจนเกินไปเออมีความโปร่งเบาโล่งใจยังบอกไม่ถูก มีใครเพิ่งถูกลอตเตอรี่มาหรือเปล่าเลขท้ายอะไรแบบเนี้ยเออดูเหมือนคุณลันลาดีจังเลยหรือเพิ่งได้รับโชคบางอย่างมาจากครอบครัวพี่น้องเพื่อนสนิทแบบนี้นะ บางท่านเพิ่งได้รับสิ่งดีๆมาเป็นไปได้นะครับแล้วก็อาจจะมีข่าวดีได้ด้วยโอ้โหห้าถ้วยว่าแล้วที่ผ่านมาคุณเคยอาจมีความเศร้าหมองบางอย่างอาจจะมีประสบการณ์ไม่ดีกับบางเรื่องแต่เหตุการณ์นั้นผ่านไปแล้วปัจจุบันคุณลันลาแล้วคุณมีความสุขความเจริญแล้วที่ผมทักไปเมื่อกี้ว่าคุณเพิ่งได้รับโชคดีใดๆมาหรือไม่ถ้าเกิดขึ้นแล้วรักษาพลังงานดีๆนี้ไว้นะครับคุณมีโอกาสได้โชคลาภเพิ่มเรื่อยๆนะ ยิ่งอารมณ์ดียิ่งโชคดีเออจำไว้ปฏิบัติได้เลยนะครับเคล็ดไม่ลับแบบนี้ ยิ่งอารมณ์ดียิ่งโชคดี ถ้าโชคดีอยู่แล้วจะโชคดียิ่งขึ้นไปอีกอ่า ใครเพิ่งมีโชคมางวดหน้าคุณอาจจะได้อีกเออนะครับนะ เออแล้วก็เออ โอ้โหหนึ่งถ้วย ความสัมพันธ์โดดเด่นมาก Ace of Cups ตำราสากลว่าไว้เมื่อใบนี้ปรากฏตามความเชื่อมีโอกาสที่คุณจะได้มิตรใหม่โอกาสใหม่ๆที่ดี บางท่านถึงกับมีคนเข้ามาจีบ แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะว่าคุณจะพิจารณาคนเหล่านั้นเอาวางตำแหน่งไว้แบบไหน ถ้าใครมาจีบแล้วคุณอยากมีแฟนอยู่พอดีก็ลองเปิดใจคบหาดู แต่ถ้าคุณไม่อยากมีแฟนไม่อยากยังไม่อยากมีคู่ใบนี้ทำนายได้ว่าคุณจะได้เพื่อนที่ดีมากหรือมีคนเข้ามาสนับสนุน เออ เป็นโชคดีจากผู้คนก็ว่าได้ โชคดีจากความสัมพันธ์ก็ได้ แม้แต่การที่ใช้ชีวิตอิสระช่วงนี้ทำให้คุณดูดีดูมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนเข้ามาเพิ่มก็เป็นไปได้ ยิ่งคุณมีความสุขยิ่งดึงดูดคนดีๆเข้ามา ดึงดูดทั้งคนดี ดึงดูดทั้งโชคดี เออ ไม่ธรรมดา แล้วก็ เออ คุณราศีพฤษภ โอ้โห The Sun กราบสาธุขอรับด้วยคนนะครับ The Sun ออกมาไม่ว่าคุณจะเป็นราศีใดก็แล้วแต่คุณราศีพฤษภก็ด้วยหรือใครก็แล้วแต่ที่มาดูคลิปนี้ของคุณราศีพฤษภคุณที่ได้เห็นใบนี้การเสี่ยงทายได้ใบนี้เรามีบุญสัมพันธ์ร่วมกันตามความเชื่อ การได้ The Sun ไม่ธรรมดา The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากลเมื่อ The Sun ปรากฏทำนายดีได้อย่างเดียวเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภถ้าเคยมีโชคลาภมาแล้วจะได้โชคลาภที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมากขึ้นมากขึ้นชีวิตคุณอยู่ในช่วงขาขึ้นอย่างแท้จริง ช่วงเวลานี้คุณสว่างไสวมากไม่สามารถมีอะไรมากลบรัศมีคุณได้ยึดมั่นในคุณงามความดีความถูกต้องเข้าไว้คุณราศีพฤษภและใครก็แล้วแต่ที่ได้มาดูคลิปนี้คุณจะมีโชคดีเป็นอย่างสูงน้อมรับไว้เป็นกำลังใจเลยนะครับนะรับไว้เป็นกำลังใจเออที่เหลือคุณต้องปฏิบัติต่อเองนะนะครับ ดวงดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัติด้วยเออไม่ใช่ดวงดีแล้วอยู่เฉยๆก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น ดวงดีแปลว่าทางสะดวกอยากทำอะไรดีๆรีบทำเลยนะ The Sun การันตีโชคดีกันทั่วหน้าใครเสี่ยงทายได้ใบนี้ใครเห็นใบนี้เอาโชคดีรับไว้ตามความเชื่อนะ เชื่อในสิ่งดีๆไม่เสียหายนะครับ ดีกว่าไปเชื่ออะไรก็ไม่รู้เออ เชื่อในสิ่งดีๆเนี่ยแหละเชื่อในพลังงานดีๆแล้วก็โอ้สี่ถ้วย ช่วงเวลานี้เหมาะสมกับการคัดกรองสิ่งที่จะเข้ามา ช่วง The Sun แบบแบบนี้นะช่วง The Sun แบบนี้ช่วงดีๆแบบนี้ใครๆก็อยากเข้าหาคุณโอกาสดีๆมักจะมาจากทั่วสารทิศแต่ว่าเราก็ต้องคัดกรองสักหน่อยเพราะบางทีคนที่เข้ามามากมายโอกาสที่เข้ามามากมายอาจจะดีไม่เท่ากันหรือมีของไม่ดีปนมาก็เลือกดีๆก็แล้วกันช่วงเวลานี้คัดกรองสักหน่อยใครเข้ามาลุมล้อมห้อมล้อมมีคนไม่ดีปนเข้ามาไหมมีใครหวังผลประโยชน์ไหมคัดกรองให้ดีดูแลตัวเองให้ดีนะครับประมาณนี้ไม่เสียหายหรอกยังไงก็ The Sun โชคดีเป็นส่วนใหญ่อ่านะครับสิ่งไม่ดีจะเข้าไม่ถึงคุณ นะครับสิ่งไม่ดีจะเข้าไม่ถึงคุณ แล้วอะไรที่ไม่ดีอยู่ในชีวิตจะพ้นออกไปเองโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะแล้วก็ ประสบความสำเร็จแน่ๆ โอ้โห ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles ใบนี้ไพ่อภิมหาเศรษฐี ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ ตามความเชื่อตามตำราสากล การเสี่ยงทายได้ใบนี้มีแนวโน้มที่คุณจะประสบความสำเร็จมั่งคั่งมั่นคงด้วยความสามารถ หรือจะจากเงินทองมรดกเงินเสน่หาอะไรก็แล้วแต่ คุณมีโอกาสได้รับโชคดีจากทุกทิศทุกทาง วันนี้ไม่ธรรมดา ทั้ง The Sun ทั้งราชินีเหรียญโชคดีกว่านี้ณเวลานี้ไม่มีอีกแล้ว สัปดาห์นี้เป็นต้นไปคุณราศีพฤษภคุณมีโอกาสโชคดีอย่างสูงสุด สิ่งใดที่คุณลงทุนลงแรงไปแล้ว สิ่งที่คาดหวังมีโอกาสเป็นจริง มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูง คุณผู้หญิงมีโอกาสที่จะได้ยกระดับฐานะให้อยู่ในชนชั้นสังคมที่สูงขึ้นไป ได้รับสังคมดีขึ้นได้รับการยกย่องเชิดชู คุณผู้ชายมีดวงนารีอุปถัมภ์ชัดเจนมีโอกาสได้คู่ร่ำรวยนะครับ ประมาณนี้ อ่า เกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีแล้วโชคดีก็ได้ บางท่านมีเจ้านายเป็นผู้หญิงคุณมีโอกาสได้รับการสนับสนุนอย่างดีนะครับ แล้วก็ โหโหแปดเหรียญ บอกแล้วดวงดีมาคู่กับความขยันขันแข็ง ไม่ใช่ดวงดีแล้วอยู่เฉยๆรอดวงมันจะไม่เกิดอะไรขึ้น ดวงดีแล้วต้องขยันขันแข็งแปดเหรียญไพ่ของคนทำงานชัดเจนประกบกับ The Sun ยิ่งทำงานยิ่งขยันยิ่งมาถูกทางทำในสิ่งดีๆยิ่งได้ดีแปดเหรียญยิ่งทำงานนะหน้าไพ่คือคนทำงานแล้วเหรียญที่งอกเงยงอกงามขึ้นเรื่อยๆยิ่งทำงานเงินยิ่งเพิ่มเออเงินเยอะจากการทำงานจะเสี่ยงโชคด้วยก็ได้พอเพลินๆนะครับเอาพอสนุกแต่ดวงชะตาคุณโชคดีส่วนใหญ่คุณงามความดีส่วนใหญ่จะมาจากการทำงานและการใช้ความสามารถโอเคไปกันต่อ คุณพฤษภไม่ธรรมดา ดวงแบบนี้มีดวง The Sun มีดวงราชินีเหรียญมีแปดเหรียญแล้วยังไงต่อไป จากนี้ไปไม่ต้องกลัวอะไรละโอ้โห ราชาเหรียญ King of Pentacles ไพ่คู่มาแล้วอภิมหาเศรษฐีคู่ double นี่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 ราชาเหรียญราชินีเหรียญคู่กันดีกว่านี้ณเวลานี้ไม่มีอีกแล้วคลิปนี้คือดีที่สุดของช่วงเวลานี้ของคุณพฤษภแล้วนะครับและใครก็ตามที่มาดูคลิปนี้แม้คุณจะไม่ใช่พฤษภแต่ถ้าคุณได้เห็นไพ่คู่นี้ได้เห็นราชินีเหรียญราชาเหรียญคู่นี้ได้เห็น The Sun ไปพร้อมๆกับเราตอนนี้คุณมีความโชคดีอย่างแน่นอน ตามความเชื่อไพ่สองใบนี้เป็นไพ่คู่กันคู่กันมาแต่ชาติปางไหนไม่รู้ล่ะแต่ว่าราชาเหรียญราชินีเหรียญส่งเสริมให้ชีวิตคุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้ามักเจอคนที่ดีเข้ามาสนับสนุนชีวิตให้มีความเจริญรุ่งเรืองใครคิดไม่ดีใครทำไม่ดีจะพ้นออกไปเองคนดีๆเท่านั้นที่จะเข้าถึงคุณและเข้ามาส่งเสริมกันอย่างแท้จริงใครอยากมีคู่จะได้คู่ดีมากราชาเหรียญราชินีเหรียญคู่กันอย่างชัดเจนเข้ามาส่งเสริมให้รุ่งเรืองร่ำรวยไปด้วยกันแบบนี้นะครับไม่ว่าฐานะคุณจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าคุณได้คู่ใหม่ๆเข้ามาตอนนี้มีโอกาสชีวิตดีขึ้นหรือถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วทำนายได้ว่าคู่ของคุณคือคู่ทรัพย์คู่โชคคบหากันดีอยู่แล้วเออนะรักกันมากๆนะคนที่มีคู่ส่วนคนโสดที่ยังไม่คิดมีคู่คุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีมากหรือได้สปอนเซอร์ได้ผู้สนับสนุนที่ดีก็เช่นกันนะครับเป็นไปได้ ชีวิตแต่ละท่านบริบทต่างกันไปเพราะฉะนั้นคำทำนายสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะ ผลที่ได้รับจะแตกต่างกันออกไปแต่ดีแน่นอน ราชินีเหรียญราชาเหรียญเดอะซันมาขนาดนี้วันนี้โอ้โหไม่ธรรมดาเดี๋ยวขอใบสรุปให้คุณราศีพฤษภหน่อยนะครับ ดีขนาดนี้ใบสรุปจะเป็นอย่างไร โอ้โห Judgment สบายละ ทำอะไรได้อย่างนั้นความตั้งใจของคุณจะเป็นจริงความตั้งใจดีจะเป็นจริงคิดอ่านการใดอยากทำอะไรจะประสบความสำเร็จสมหวังดังตั้งใจใบนี้มีคำแนะนำเพิ่มเติมนิดเดียวคือทำดีได้ดีแต่ถ้าเผลอทำผิดพลาดก็ต้องรับผลเช่นกันนะเพราะฉะนั้นทำอะไรด้วยความรอบคอบนะซื่อสัตย์มั่นคงยุติธรรมทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วจะได้รับผลดีอย่างแน่นอนเอาใจช่วยนะขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองครับคุณพฤษภครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ